ใหม่ล่าสุดจากเกาหลีไฮยาเรดจิงเสงครีม สารสกัดโสมแดงไข่มุกเกาหลี หน้าเด้งใสไร้ฝ้า เผยผิวขาวกระจ่างใสย้อนวัยสาว ทาแล้วจบสวยใสไม่เจ็บตัว สารสกัดธรรมชาติไซเอตอนุภาคไตรเปปไทด์ลดริ้วรอยยกกระชับรูปหน้า V shape ไฮยาลูนิกเข้มข้น 3 โมเลกุล พร้อม Red Algae เติมเต็มร่องแก้มใต้ตา ริมฝีปากอิ่มฟูดูเด็ก
สวัสดีค่ะ มาพบกับ Susan Cosmetic นะคะ เราคือโรงงานรับผลิตเครื่องสำอางครบวงจรจากประเทศเกาหลีค่ะ วันนี้นะคะซูซานก็มาจัดแน่นจัดเต็มเลยนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเซตนี้พลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยค่ะ เพราะว่าเราจะได้ในเรื่องของความตึงบนใบหน้านะคะ แล้วเท่านั้นยังไม่พอยังสามารถช่วยยกกระชับรูปหน้าให้ V shape และตบท้ายด้วยความฟูเด้งของหน้าทำให้สวยย้อนวัยสาวได้นะเอาเป็นว่าเซตนี้นะคะเป็นสินค้านำเข้าจากประเทศเกาหลีค่ะ เรียกว่าติด top 10 แล้วก็ติด top มากๆเลยนะคะ ที่ประเทศเกาหลีที่เรียกว่าได้รับความนิยมมากๆเลยค่ะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นสาวๆนะคะ หรือแม้แต่หนุ่มๆ หรือแม้แต่จะสาวใหญ่ก็ตาม ก็สามารถที่จะใช้เซตนี้ได้ เพราะด้วยที่เราเรียกว่าเน้นเกี่ยวกับนวัตกรรม เราเนี่ยได้รับมาตรฐานความปลอดภัยจากประเทศเกาหลีเลยนะคะ เพราะสินค้าเซตนี้เราเรียกเซตว่าอิ่มฟูตึงจากเกาหลีนั่นเอง เราเน้นโรงงานการผลิตติด1 ใน 10 ของประเทศเกาหลีเลยทีเดียว ที่เรียกว่าเน้นนวัตกรรมใหม่ล้ำสมัย แล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของนะคะ เกี่ยวกับผลลัพธ์ที่จะได้ด้วย ก็ทำให้เราเนี่ยได้ถึงความปลอดภัยได้ถึงคุณภาพที่สูง ที่สำคัญนะคะ บินตรงมาถึงประเทศไทยแล้วและมากไปกว่านั้นเนี่ยนะคะ เราได้รับเกี่ยวกับอย.ของประเทศไทยในการรองรับสินค้าทั้ง 3 ตัวนี้ เรียกว่าเป็นเซต cover set ที่ perfect มาก ๆ เลย เพราะทั้ง 3 ตัวเป็นสินค้านำเข้าจากประเทศเกาหลี แล้วที่สำคัญมากไปกว่านั้นก็คือเราได้นะคะในเรื่องมาตรฐานความปลอดภัย จากโรงงานที่ได้รับมาตรฐานสากลด้วย รวมไปถึงสารสกัดที่สุดยอดทั้ง 3 ตัว ไม่ว่าจะเป็นโสมแดงเกาหลี แล้วก็รวมไปถึงครีมโบท็อกหน้าตึงที่เรียกว่าได้ทางสหรัฐอเมริกานะคะ เป็นการรองรับเกี่ยวกับตัวยกตึงกระชับที่สามารถทำหน้าที่คล้ายคลึงกับการฉีดโบท็อกเท่านั้นยังไม่พอยังตบท้ายด้วยตัว Filler ก็คือตัวเซรั่ม Filler ที่เราใช้สารสกัดส่วนผสมตัวเดียวกันกับการฉีด Filler นั่นเองทำให้หน้าอิ่มฟูดูเด็กนั่นเองค่ะ ทั้ง 3 ตัวนี้นะคะมารวมตัวกันเป็นเซตนะคะ อิ่มฟูตึงจากเกาหลีนั่นเอง แต่วันนี้ไม่ต้องตกใจค่ะ คุณภาพคับแก้วขนาดนี้ เรียกว่ามา sizing พิเศษ sizing ใหญ่ แต่ว่าราคาเรียกว่าเบากระเป๋ามากๆค่ะ เพราะปกติเป็นหมื่นไม่ต้องจ่ายค่ะ แต่เรานะคะจ่ายเพียง 999 บาท แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ จะต้องขึ้นอยู่ที่ความเร็ว
มาพบกับโปรโมชั่นสุดปังกันไปเลยนะคะ กับเซ็ตสวยครบจบเพียงเซตเดียว โปรโมชั่นเซตหน้าอิ่มฟูเด้งตึงเกาหลี นวัตกรรมใหม่ล่าสุดอัปเดตสุดๆนะคะ เป็นเซตที่แก้ได้ทุกปัญหาผิวที่ช่วยทำให้ผิวของคุณอิ่มฟู ตึง กระชับสวยใสสไตล์เกาหลี มาพร้อมกับครีมหน้าเด้งโสมแดงเกาหลี ขนาด 65 กรัม และควบคู่กับครีมโบท็อกหน้าตึง BARCONY อีก 40 กรัม เท่านั้นไม่พอนะคะ ยังรับเพิ่มไปอีก 1 ชิ้นเซรั่ม Filler เพิ่มความอิ่มฟูดูเด็กอีก 40 กรัม รวมทั้งหมด 3 ชิ้น แต่ที่สำคัญนะคะ เราให้เพียง 300 สายแรกเท่านั้น ที่สำรองสิทธิ์เข้ามาตอนนี้ ปกติ 12,800 บาท วันนี้ไม่ต้องจ่ายค่ะ จ่ายเพียง 999 บาทเท่านั้น ถ้าพร้อมแล้วกดมาเบอร์ข้างล่างนี้ หรือแอดไลน์มาที่ MV Mall ย้ำและเน้นกันอีกรอบนะคะ เราให้เพียง 300 สายแรกเท่านั้น ที่สำรองสิทธิ์เข้ามาตอนนี้ กับเซ็ตหน้าอิ่มฟูตึงเด้งเกาหลี รับไปเลยค่ะ ครีมหน้าเด้งโสมแดงเกาหลี 1 กระปุก ครีมโบท็อกหน้าตึงอีก 1 กระปุก และเซรั่ม Filler นะคะ หน้าอิ่มฟูอีก 1 กระปุก รวมแล้ว 999 บาท ย้ำและเน้นนะคะ รีบสำรองสิทธิ์กดมาเบอร์ข้างล่างนี้ หรือแอดไลน์มาที่ MV Mall
อายุ 70 แล้วค่ะ เยอะมากค่ะ โดยเฉพาะร่องน้ำหมากลึกมากๆค่ะ รู้สึกริ้วรอยร่องลึกตื้นขึ้น ใต้ตาเต็มขึ้น โดยเฉพาะร่องแก้ม ตื้นขึ้นอย่างชัดเจน คอก็ตึงด้วยค่ะ พอใจมากค่ะ ไปไหนก็มีแต่คนทัก ไม่เชื่อว่า 70 แล้ว คิดว่า 60 ต้นๆดีใจมากค่ะ อยากให้ลองค่ะ บาโกนี่ของก็ดีจริงๆ ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองค่ะ
ปัญหาเยอะค่ะ ตามอายุเลยค่ะ 75 ปีแล้วค่ะ ชอบมากๆค่ะ ดีใจที่ได้เจอตัวนี้ตอบโจทย์ปัญหาเราค่ะ ไม่คิดว่าอายุขนาดนี้จะช่วยได้ค่ะ บอกเลยค่ะริ้วรอยลึกๆตื้นขึ้นมาก ผิวที่แห้งก็กลับมาชุ่มชื้น ดูหน้าดีขึ้น ลูกๆเพื่อนๆทักทุกคนค่ะ อยากให้ลองค่ะ ดิฉัน 75 แล้ว ใช้บำรุงมาเยอะ แต่บอกเลยเซตนี้ดีจริงๆค่ะ
แต่ก่อนนะคะนัทจะมีปัญหาเรื่องหน้าไม่อิ่มฟู มีฝ้ากระตรงโหนกแก้มค่ะ เพราะว่าตากแดดบ่อย ก็เลยว่าจะไปฉีด Filler แล้วก็ทำเลเซอร์ แต่ว่าค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างแพง ก็เลยมาเจอตัวนี้ค่ะ เป็น BARCONY ไฮยาหน้าฟูแก้ฝ้าเกาหลีค่ะ ซึ่งปรากฏว่าพอใช้ไปหน้าอิ่มฟูขึ้นมาก แล้วก็ฝ้ากระตรงโหนกแก้มหายไปเลยค่ะ
ก็ตอนนี้ก็อายุใกล้จะเลข 5 แล้วนะคะ ก็จะพบปัญหาในเรื่องริ้วรอย ในเรื่องฝ้า ในเรื่องกระนะคะ ของคนวัยผู้หญิงวัยที่จะ 50อะค่ะ แต่พอได้ลองใช้ครีม BARCONY นะคะ ตัวโบท็อกของเกาหลีอะค่ะ ก็รู้สึกว่าฝ้ากระแล้วก็ริ้วรอยอะค่ะ ดูจางลงภายใน 1 สัปดาห์ค่ะ ก็เวลาไปทานข้าวกับเพื่อนเนี้ยค่ะ เพื่อนก็จะทักว่าดูสิริ้วรอยดูจางลงนะ ฝ้ากระก็ดูดีขึ้นเนี่ยค่ะ ก็เลยรู้สึกประทับใจในตัวครีม BARCONY ตัวโบท็อกค่ะ มาจากเกาหลีนะคะ
ครีมตัวนี้นะคะจะเป็นก็คือทาบำรุงเช้าเย็น ในครีมตัวนี้เนี่ยจะมีตัวสารสกัดนะคะส่วนผสมตัวไซสเมจะทำงานเทียบเท่าโบท็อกซ์และมีงานวิจัยรองรับเลยนะคะ ตัวนี้เนื้อครีมนะคะ เนื้อครีมจะเป็นสีขาวนะคะ ทาได้ทั่วหน้าลำคอแล้วก็มือเลยนะคะ คือทาแล้วก็นวดวนเบาๆอะค่ะ ตัวเนื้อครีมเนี่ยจะซึมสู่ผิวไปไม่เหนียวเหนอะหนะเลยค่ะ กรอบหน้าอะไรจะชัดขึ้นมากเลยนะคะ สังเกตดูได้เลยนะคะ ทั้งมือทั้งคอคือจะรู้สึกได้เลยว่าหลังทาไปเนี่ย3 ชั่วโมงจะรู้สึกเลยค่ะว่าตึงขึ้นกระชับขึ้น ทาตรงไหนตึงตรงนั้นเลยค่ะ
มาพบกับโปรโมชั่นสุดปังกันไปเลยนะคะ กับเซ็ตสวยครบจบเพียงเซตเดียว โปรโมชั่นเซตหน้าอิ่มฟูเด้งตึงเกาหลี นวัตกรรมใหม่ล่าสุดอัปเดตสุดๆนะคะ เป็นเซตที่แก้ได้ทุกปัญหาผิวที่ช่วยทำให้ผิวของคุณอิ่มฟู ตึงกระชับสวยใสสไตล์เกาหลี มาพร้อมกับครีมหน้าเด้งโสมแดงเกาหลี ขนาด 65 กรัม และควบคู่กับครีมโบท็อกหน้าตึง BARCONY อีก 40 กรัม เท่านั้นไม่พอนะคะ ยังรับเพิ่มไปอีก 1 ชิ้นเซรั่มฟิลเลอร์ เพิ่มความอิ่มฟูดูเด็กอีก 40 กรัม รวมทั้งหมด 3 ชิ้น แต่ที่สำคัญนะคะ เราให้เพียง 300 สายแรกเท่านั้น ที่สำรองสิทธิ์เข้ามาตอนนี้ ปกติ 12,800 บาท วันนี้ไม่ต้องจ่ายค่ะ จ่ายเพียง 999 บาทเท่านั้น ถ้าพร้อมแล้วกดมาเบอร์ข้างล่างนี้ หรือแอดไลน์มาที่ MV Mall ย้ำและเน้นกันอีกรอบนะคะ เราให้เพียง 300 สายแรกเท่านั้น ที่สำรองสิทธิ์เข้ามาตอนนี้ กับเซ็ตหน้าอิ่มฟูตึงเด้งเกาหลี รับไปเลยค่ะ ครีมหน้าเด้งโสมแดงเกาหลี 1 กระปุก ครีมโบท็อกหน้าตึงอีก 1 กระปุก และเซรั่มฟิลเลอร์นะคะ หน้าอิ่มฟูอีก 1 กระปุก รวมแล้ว 999 บาท ย้ำและเน้นนะคะ รีบสำรองสิทธิ์กดมาเบอร์ข้างล่างนี้ หรือแอดไลน์มาที่ MV Mall
เอาละค่ะ เราได้โปรโมชั่นสุดปังแล้วก็รวมไปถึงนะคะ ผู้ใช้จริงเห็นผลจริงกันไปแล้วนะคะว่าเซตดีเรียกว่าสามารถทำให้เราเรียกว่ากลับมาเป็นสาวนะคะ แล้วก็หน้ายกดึงกระชับเป็น V shape ที่สำคัญเนี่ยนะคะ อิ่มฟูดูเด็กร่องริ้วรอยต่างๆ บอกเลยนะคะว่าปัญหาหมดไปนะคะ แล้วก็ต้องพูดเลยนะคะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยนะคะเราเนี่ยไม่เคยจัดเลยเซตที่ completely ขนาดนี้คือเรียกว่าไม่ว่าจะเป็นโสมแดงก็คือตัวนี้นะคะ ครีมหน้าเด้ง ของ BARCONY ก็คือเป็นตัวโสมแดงเกาหลีที่ได้รับความนิยมสูงมากๆเลยนะคะ เพราะว่าคนเกาหลีเนี่ยนะคะเขาจะนิยมเกี่ยวกับตัวโสมแดงมาก เพราะตัวโสมแดงเนี่ยนะคะเขาจะช่วยในเรื่องของคุณสมบัติเขาเนี่ยนะคะจะช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยเรียกว่าสดชื่นหรือกระตุกผิวนะคะทำให้ผิวเราตื่นขึ้นสำหรับท่านไหนก็ตามที่เรียกว่าผิวหมองคล้ำไม่กระจ่างใสหรือมีแม้กระทั่งฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ มารบกวน ตัวนี้นะคะเรียกว่าครีมหน้าเด้งโสมแดงเกาหลีพิชิตได้แน่นอน เพราะว่าในส่วนผสมของโสมแดงเนี่ยเขาเนี่ยนะคะจะช่วยในเรื่องของการกระตุกผิวของเรา แล้วก็ไปลดเม็ดสีเมลานินทำให้เม็ดสีนะคะมีการจางลง แล้วก็ทำให้หน้าเราขาวกระจ่างใสนะคะ เด้งเหมือนกับสาวเกาหลีนั่นเองตัวนี้ไม่พอนะคะ sizing เนี่ยนะคะใหญ่ขนาดนี้ 65 กรัมเลยทีเดียวนะคะ ใช้กันยาวนานเรียกว่านะคะ หลายๆเดือนนะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยสวยย้อนวัยได้ ตัวนี้ได้รับความนิยมแล้วยังไม่พอค่ะ ตามมาด้วยอีกตัวหนึ่งนะคะ เราเรียกตัวครีมโบท็อกนะคะ ตัวนี้เนี่ยนะคะบอกเลยว่าทำไมเราถึงเรียกว่าครีมโบท็อกเพราะว่าเขานะคะมีสารสกัดตัวไซเอทค่ะ ก็คือสารสกัดที่เรียกว่าได้รับนะคะในเรื่องของงานวิจัยแล้วก็การรับรองจากสหรัฐอเมริกานะคะว่าสามารถทำหน้าที่คล้ายคลึงกับการฉีดโบท็อกซึ่งหลายคนนะคะต้องบอกเลยนะคะว่าถูกอกถูกใจตัวนี้มากๆเลย เหตุผลเพราะว่าตัวโบท็อกเนี่ยนะคะโดยปกติเราจะต้องไปคลินิกใช่ไหมคะแล้วก็อาจจะ 1 เจ็บตัว 2 ราคาแพง 3 ก็คือด้วยสภาวะเศรษฐกิจตอนนี้หรือแม้แต่นะคะโรคระบาดของเราตอนนี้นะคะอาจจะทำให้เรากังวลใจ แต่วันนี้ไม่ต้องค่ะ นวัตกรรมใหม่จากเกาหลีเขาเรียกว่านะคะปรับเปลี่ยนนวัตกรรมจากการที่เข้าคลินิกมาสามารถใช้เองทำเองได้ที่บ้านกับครีมโบท็อกโดยเน้นสารสกัดส่วนผสมจากธรรมชาติ ซึ่งตัวนี้บอกเลยนะคะว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะ เพราะว่าได้รับการรับรองจากสหรัฐอเมริกานะคะว่าทำให้หน้ายกตึงกระชับได้ และมาตบท้ายตัวนี้เรียกว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะเซรั่ม Filler ค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะคะบอกเลยว่าเป็นตัวเดียวกันกับการฉีด Filler เพราะว่าเวลาที่เราเนี่ยนะคะเรียกว่าไปเวลาหน้าเราเนี่ยนะคะเริ่มแบบมีร่องลึกริ้วรอยต่างๆนะคะ เราก็ต้องการให้เติมเต็มนะคะ ตัว Filler นี่แหละค่ะเราสามารถเติมเต็มได้เองที่บ้านนะคะ เพราะว่าเป็นนวัตกรรมใหม่จากเกาหลีที่มีการปรับเปลี่ยนจากการไปฉีดไปจิ้มมาเป็นการทาหรือการแบบสัมผัสก็คือการใช้เป็นแบบของเซรั่มนั่นเองนะคะ แต่ว่าย้ำและเน้นเลยนะคะ เป็นตัวเดียวกันกับการฉีด Filler สินค้า 3 ตัวนี้ที่อยู่ด้านหน้าของซูซานนี้นะคะ เป็นสินค้านำเข้าจากประเทศเกาหลีนะคะ ไม่ว่าจะครีมโสมแดงเกาหลีนะคะ ครีมโบท็อกหรือแม้แต่เซรั่ม Filler 3 ตัวนี้นะคะ เป็นนวัตกรรมใหม่จริงๆ ที่สามารถทำให้เราสวยย้อนวัย แล้วก็รวมไปถึงสารสกัดส่วนผสมที่สุดยอดมากๆ กับเซ็ตหน้าอิ่มฟูตึงเกาหลีนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะคะบอกเลยนะคะว่าเราจะต้องไปดูวิธีใช้กันเลยดีกว่าค่ะ ตัวนี้นะคะเริ่มจากการนะคะอิ่มฟูตึงนะคะหน้าและคอนะคะแล้วเราก็ดูดขึ้นมานะคะ นี่เลยนะคะเนื้อจะเป็นแบบนี้นะคะเรานี่เลยค่ะหยด1 2หยดที่3นะคะหยดที่4ค่ะ หยดที่5หยดที่6นะคะ หยดที่7นะคะแล้วก็ ใต้ตาด้วยนะคะเอาเยอะๆหน่อยนะคะแล้วก็คอนะคะหลังจากนั้นบรรเลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนที่1เสร็จเรียบร้อยนะคะตัวที่2นี้นะคะซูซานให้เป็นครีมหน้าเด้งโสมแดงเกาหลีเนื้อของเขานะคะจะเป็นสีเหลืองอ่อนๆนะคะเราก็แตะนี้เลยค่ะ1 2 3 4 5นะคะแล้วก็6ค่ะเราก็บรรเลงไปเลยแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยความเด้งนะคะแล้วก็ลดเกี่ยวกับฝ้ากระจุดด่างดำเราได้ด้วยทำให้ผิวหน้าเรากระจ่างใสนะคะแล้วเราก็มาตบท้ายนะคะกับตัวนี้ค่ะเราเรียกว่าครีมโบท็อกนะคะเป็นตัวยกกระชับนะคะริ้วรอยร่องลึกรวมไปถึงเนี่ยนะคะทำให้รูปหน้าเป็น V shape เนื้อของเขานะคะโอ้โหแบบสีขาวมากนะคะคว่ำยังไงก็ไม่หล่นนะคะเราก็ ลงไปเลยนะคะ ทั่วหน้านะคะแล้วก็เน้นนะคะในจุดที่เราต้องการยกตึงกระชับโดยเฉพาะคอนะคะแล้วก็นี่เลยนะคะตรงนี้นะคะที่ชอบหย่อนลงมานะคะ แค่นี้เองค่ะ3ขั้นตอนนะคะผิวของเรานะคะชุ่มชื้นตึงนะคะ V shape ฟูนะคะฝ้ากระจางหายนะคะครบทุกปัญหาผิวนะคะกับ3ขั้นตอนเช้าเย็นเช้าเย็นรับรองค่ะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ
มาพบกับโปรโมชั่นสุดปังกันไปเลยนะคะ กับเซ็ตสวยครบจบเพียงเซตเดียว โปรโมชั่นเซตหน้าอิ่มฟูเด้งตึงเกาหลี นวัตกรรมใหม่ล่าสุดอัปเดตสุดๆนะคะ เป็นเซตที่แก้ได้ทุกปัญหาผิวที่ช่วยทำให้ผิวของคุณอิ่มฟู ตึงกระชับสวยใสสไตล์เกาหลี มาพร้อมกับครีมหน้าเด้งโสมแดงเกาหลี ขนาด 65 กรัม และควบคู่กับครีมโบท็อกหน้าตึง BARCONY อีก 40 กรัม เท่านั้นไม่พอนะคะ ยังรับเพิ่มไปอีก 1 ชิ้นเซรั่ม Filler เพิ่มความอิ่มฟูดูเด็กอีก 40 กรัม รวมทั้งหมด 3 ชิ้น แต่ที่สำคัญนะคะเราให้เพียง 300 สายแรกเท่านั้น ที่สำรองสิทธิ์เข้ามาตอนนี้ ปกติ 12,800 บาท วันนี้ไม่ต้องจ่ายค่ะ จ่ายเพียง 999 บาทเท่านั้น ถ้าพร้อมแล้วกดมาเบอร์ข้างล่างนี้ หรือแอดไลน์มาที่ MV Mall ย้ำและเน้นกันอีกรอบนะคะ เราให้เพียง 300 สายแรกเท่านั้น ที่สำรองสิทธิ์เข้ามาตอนนี้ กับเซ็ตหน้าอิ่มฟูตึงเด้งเกาหลี รับไปเลยค่ะ ครีมหน้าเด้งโสมแดงเกาหลี 1 กระปุก ครีมโบท็อกหน้าตึงอีก 1 กระปุก และเซรั่ม Filler นะคะ หน้าอิ่มฟูอีก 1 กระปุก รวมแล้ว 999 บาท ย้ำและเน้นนะคะ รีบสำรองสิทธิ์กดมาเบอร์ข้างล่างนี้ หรือ add ไลน์มาที่ MV Mall
โอ้โห เป็นไงบ้างคะ โปรโมชั่นสุดปังกันไปแล้วนะคะ บอกเลยนะคะ 1,000 มีเงินทอนนะคะ 999 บาท 1 แถม 2 แต่ของแถมเรียกว่าสุดคุ้มจริงๆ ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครีมโบท็อกหรือแม้แต่เซรั่ม Filler หน้าอิ่มฟูตึงนะคะ กับครีมหน้าเด้งอีก เอาเป็นว่านะคะเซตนี้โปรโมชั่นนี้เนี่ยนะคะ จัดแน่นจัดเต็มให้กับทุกท่านไปเลยนะคะ ทุกเพศทุกวัย แต่ก่อนอื่นซูซานต้องบอกเลยนะคะว่าเมื่อเราเห็นนะคะในเรื่องของวิธีใช้กันเรียบร้อยแล้วนะคะ มันง่ายมากนะคะ เช้าเย็นเช้าเย็นก็ทำให้เราอิ่มฟูดูเด็กและตึงขึ้นเด้งขึ้นได้ ใสขึ้นได้ลดฝ้ากระจุดด่างดำได้ เรียกว่า cover เกี่ยวกับปัญหาที่เราเป็นอยู่ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็สามารถใช้ได้ เพราะว่าเป็นสารสกัดนะคะจากธรรมชาติที่สำคัญเนี่ยนะคะ เป็นสินค้านำเข้าจากประเทศเกาหลีนะคะ ทุกตัวนะคะผ่านกระบวนการอย.ไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราสามารถดูด้านหลังของกระปุกของขวดได้เลยนะคะ จะเป็นสินค้า 10-2 เราจะขึ้นนะคะ เราก็ไป search ที่ Google ได้ แต่ก่อนอื่นเนี่ยนะคะ เมื่อเราเรียกว่าได้เห็นผู้ใช้จริงออกมายืนยันและ เดี๋ยวเรานะคะ เอารูปผู้ใช้จริงเห็นผลจริงขึ้นมา เรียงลำดับจากอายุกันดีกว่านะคะว่าเซตนี้นะคะ อิ่มฟูตึงเด็กเกาหลีเนี่ยนะคะเป็นอย่างไรบ้าง จากเริ่มท่านแรกเลยนะคะ คุณแม่เจน คุณแม่เจนตอนนี้นะคะ อายุ 70 ปีค่ะ แต่พอหลังจากใช้นะคะในเรื่องของครีมหน้าเด้งเซรั่ม Filler นะคะ รวมไปถึงครีมโบท็อกแล้วนะคะ ดูจากภาพเลยนะคะว่าริ้วรอยร่องลึกปัญหาต่างๆนะคะ เรียกว่าจางหายไปอย่างเห็นได้ชัดนะคะ แล้วก็ดูเด็กลง 70 ยังแจ๋วจริงๆเลยนะคะ ต่อจากนั้นเนี่ยนะคะมาดูคุณแม่เกียงค่ะ คุณแม่เจนนี่ 70 แล้วนะคะ ยังพิชิตได้ แต่ท่านนี้มากกว่าไปอีก 5 ปีค่ะ เพราะว่าคุณแม่เกียงของเรานะคะ อายุถึง 75 ปีเลยนะคะ ซึ่งคนอายุ 75 แน่นอนค่ะ ปัญหาต่างๆก็ต้องมีอยู่แล้วในเรื่องของริ้วรอยร่องลึกความหย่อนคล้อย ไม่ว่าจะเป็นคล้อยที่หน้าคล้อยที่คอนะคะ แต่ว่าเซตนี้นะคะ เรียกว่าอิ่มฟูตึงเด้งเกาหลีนี่นะคะ cover set แบบนี้สามารถนะคะที่จะพิชิตได้อีกเหมือนกันกับปัญหาต่างๆ คุณแม่เกียงของเรา 75 แต่ก็ยังสามารถย้อนวัยสาวแล้วก็ดูเด็กขึ้นได้นะคะ ยังไม่พอต่อมานะคะ กับคุณแนทท่านนี้นะคะบอกเลยอันนี้อายุประมาณแบบว่า 30 นะคะ ก็คือยังเด็กอยู่ แต่แน่นอนเด็กสมัยนี้นะคะภาวะต่างๆนะคะมลภาวะของเราเนี่ยนะคะเปลี่ยนไปก็ทำให้เด็กแก่ก่อนวัยได้ ปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำริ้วรอยต่างๆ ก็ตามมาเกินวัยนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องหาวิธีแก้คุณแนทของเราก็คือหนึ่งในนั้นเห็นไหมคะว่าเด็กอายุประมาณแบบ 20 กว่าๆไปปลายเกือบ 30 เนี่ยนะคะ ก็สามารถมีปัญหาแต่เซตนี้ก็พิชิตได้เช่นเดียวกันค่ะ เรามาต่อนะคะ อีกท่านหนึ่งคุณบุตรท่านนี้นะคะ อายุประมาณ 50 ค่ะ ซึ่ง 50 นะคะ ต้องบอกเลยนะคะ เริ่มมาและทั้งริ้วทั้งล่องนะคะ ทั้งความหย่อนคล้อยนะคะ ทั้งหน้าทั้งคอนะคะ แต่ยังไม่มากเท่าไหร่ แต่ต้องบอกเลยนะคะว่าใครก็ตามที่เคยเด้งเคยใสนะก็ไม่อยากจะเจอปัญหาเหล่านี้ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงที่รักสวยรักงาม ซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะเป็นซูซานเหมือนกันนะคะ เพราะซูซานเองก็กลัวนะคะ ซึ่งคุณบุตรก็อยู่ใกล้เคียงกับซูซานมากๆเลย กับคนที่อายุจะแตะ 50 แต่พอได้ใช้เซตนี้เห็นไหมคะว่าลดขึ้นดีขึ้นปัญหาต่างๆนะคะ เรียกว่าจางหายไปอย่างเห็นได้ชัด และตอบมาตบท้ายกันดีกว่านะคะ กับท่านนี้บอกได้เลยนะคะว่าอายุ 50 กว่าแล้ว แต่แบบโอ้โหสาวเกาหลีชัดๆเลยนะคะ เป็นคุณเกตของเราที่เรียกว่านะคะ ก่อนหน้านี้ไม่เคยมั่นใจเลย แล้วก็ที่สำคัญไม่อยากออกจากบ้าน เหตุผลเพราะว่าปัญหาอย่างที่เราเห็นเลยนะคะ ภาพ before นะคะ ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยร่องลึกปัญหาหย่อนคล้อยต่างๆทำให้เรียกว่าขาดความมั่นใจนะคะ ที่สำคัญเนี่ยคนข้างเคียงหรือคุณสามีเนี่ยนะคะเขาอาจจะแบบว่ากลัวในเรื่องของครอบครัว แต่พอได้มาสัมผัสเซตนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเซตอิ่มฟูตึงเด้งเกาหลีเนี่ยนะคะ สามารถทำให้คุณเกตของเรานะคะ เรียกว่าพลิกผันชีวิตตัวเองขึ้นมามั่นใจมากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะคะ หน้าเด้งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย เห็นไหมคะว่าปัญหาหลากหลายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอายุอะไรก็ตามอาชีพอะไรก็ตาม ที่ปัญหากระหน่ำเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยร่องลึกหรือความหย่อนคล้อยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหน้าหรือคอ หรือเป็นฝ้าเป็นกระจุดด่างดำแผลเป็นจากสิวก็ตามนะคะซูซานย้ำและเน้นเลยว่าเซตนี้เอาอยู่จริงๆ กับเซตนะคะ อิ่มฟูตึงเด็กจากเกาหลีนั่นเองนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ย cover ทุกอย่างเลย เดี๋ยวอยากให้กล้องนะคะซูมมาใกล้ๆเลยนะคะ เพราะว่าซูซานเองก็จะ 50 ซูซานขออนุญาตแล้วกันนะคะ เป็นตัวแทนของคนที่จะแตะเลข 5 นะคะ เพราะตัวเองเนี่ยนะคะเป็นคนที่เรียกว่าอยู่วงการนี้นะคะ วงการความงามมากว่า 16 ปี ก็ถือว่าเป็นคนโชคดีนะคะที่เราเนี่ยนะคะก็จะเรียกว่ารู้ถึงสารสกัดส่วนผสม แล้วก็รู้นะคะในเรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆ วันนี้ซูซานดูเลยนะคะว่า 50 นี่เห็นไหมคะหน้าผากเนี่ยนะคะ ก็ไม่มีริ้วรอยแล้วก็คอนะคะ ก็เรียกว่าตึง หน้าเราก็ยกกระชับนะคะ เห็นไหมคะ ช่วงนี้ไม่ต้องพูดถึงค่ะ เราเข้าคลินิกไม่ได้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเขาปิดค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรานะคะสามารถดูแลตัวเองได้ นั่นก็คือนวัตกรรมนะคะ ใหม่ล้ำสมัยที่สามารถจะมาแทนนะคะ ในเรื่องของ การแก้ไขปัญหาต่างๆของเราได้ เรานะคะเรียกว่าผู้หญิงอย่าหยุดสวยเด็ดขาดเลยนะคะ เซตนี้ย้ำและเน้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะครีมโสมแดงเกาหลีหน้าเด้ง ครีมโบท็อกหน้าตึง หรือแม้แต่ตัวเซรั่มฟิลเลอร์หน้าฟูเซตนี้นะคะ มารวมตัวกันให้เป็นโปรโมชั่นสุดปังกันไปนะคะ บอกเลยนะคะว่า 1 แถม 2 ไม่ธรรมดาจริงๆ เป็นสินค้าเรียกว่าติด top 10 ขายดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นที่เกาหลีหรือเมืองไทยนะคะ ที่สำคัญคุณภาพคับแก้วขนาดนี้หมื่นกว่าบาทไม่ต้องจ่ายค่ะ เราให้ไปเลยนะคะ 3 ชิ้นนี้ไม่เคยเกิดขึ้นแต่เกิดขึ้นที่นี่ที่เดียวค่ะ 999 บาทเท่านั้นย้ำและเน้นนะคะ เรามีจำนวนจำกัดเพียง 300 สายแรกเท่านั้น 999 ค่ะ
มาพบกับโปรโมชั่นสุดปังกันไปเลยนะคะ กับเซ็ตสวยครบจบเพียงเซตเดียว โปรโมชั่นเซตหน้าอิ่มฟูเด้งตึงเกาหลี นวัตกรรมใหม่ล่าสุดอัปเดตสุดๆนะคะ เป็นเซตที่แก้ได้ทุกปัญหาผิวที่ช่วยทำให้ผิวของคุณอิ่มฟู ตึงกระชับสวยใสสไตล์เกาหลี มาพร้อมกับครีมหน้าเด้งโสมแดงเกาหลี ขนาด 65 กรัม และควบคู่กับครีมโบท็อกหน้าตึง BARCONY อีก 40 กรัม เท่านั้นไม่พอนะคะ ยังรับเพิ่มไปอีก 1 ชิ้นเซรั่มฟิลเลอร์เพิ่มความอิ่มฟูดูเด็กอีก 40 กรัม รวมทั้งหมด 3 ชิ้น แต่ที่สำคัญนะคะ เราให้เพียง 300 สายแรกเท่านั้น ที่สำรองสิทธิ์เข้ามาตอนนี้ ปกติ 12,800 บาท วันนี้ไม่ต้องจ่ายค่ะ จ่ายเพียง 999 บาทเท่านั้น ถ้าพร้อมแล้วกดมาเบอร์ข้างล่างนี้ หรือแอดไลน์มาที่ MV Mall ย้ำและเน้นกันอีกรอบนะคะ เราให้เพียง 300 สายแรกเท่านั้น ที่สำรองสิทธิ์เข้ามาตอนนี้ กับเซ็ตหน้าอิ่มฟูตึงเด้งเกาหลี รับไปเลยค่ะ ครีมหน้าเด้งโสมแดงเกาหลี 1 กระปุก ครีมโบท็อกหน้าตึงอีก 1 กระปุก และเซรั่มฟิลเลอร์นะคะ หน้าอิ่มฟูอีก 1 กระปุก รวมแล้ว 999 บาท ย้ำและเน้นนะคะ รีบสำรองสิทธิ์กดมาเบอร์ข้างล่างนี้ หรือแอดไลน์มาที่ MV Mall